อันนี้ก็ เดี๋ยวส่งชุบก่อนนะครับ ส่งลงชุบให้สวยเลยเอาเก็บไว้ เอ่อ modify ปั๊มนะครับ แล้วเราก็ทำการรื้อเป็นชิ้นๆแบบนี้ นะครับรื้อเป็นชิ้นๆเราก็ทำการบิ้วพูดง่ายบิ้วปั๊มปั๊มเก่าผมจะไม่ขายไม่ในสภาพเชียงกงนะครับผมจะรื้อทุกชิ้นนะครับรื้อทุกชิ้น ถอดหมดทุกชิ้นนะครับ ถอดทุกชิ้นเลยล้างวาล์ว ล้างวาล์วมันเพราะมันจะมีวาล์วเช็ควาล์วที่มันมีปัญหาก็คือเหมือนเหมือนวาล์วไอเดียเสียนะครับผมก็จะทำการถอดหมด ทั้งปอดทั้งอะไรเราก็ทำด้วย นะครับพวกนี้ปั๊มนี่พวกนี้มันจะเช็ควาล์วตัวนี้มันจะเสียอย่างเดียว ที่มันรั่วกันนะครับพวกฟีดพวกอะไรไม่มีปัญหา นะครับแล้วก็ปั๊มพวกเสื้อพวกนี้ผมก็จะทำการเอ่อ <coughs> เขาเรียกทำการล้างทำความสะอาดทุกชิ้นนะครับการซ่อมปั๊มก็คือต้องทำลักษณะแบบนี้นะครับรื้อรวมกันหมดเลยไม่เป็นไรแต่เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องประกอบใหม่อยู่ดีนะครับอันนี้ก็เราจะทำการ เอ่อรื้อแล้วก็เดี๋ยว ต้มต้าล้างทุกชิ้นนะครับประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพอทำเสร็จ ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวพอเราชุบเสร็จแล้วเดี๋ยวมันสวยแล้วมันใหม่แล้วเราก็จะมาประกอบเสร็จปุ๊บเราก็จะมาทำการ test เอ่อไอ้เครื่อง test ตัวนี้นะครับ test แรงดูดของ feed แล้วก็ test แรงดันของของ feed นะครับแล้วก็ เอ่อประมาณว่า เช็คก่อน ก่อนจะให้ส่งไปให้ลูกค้าเพื่อความมั่นใจว่าใช้ได้ไม่ได้ นะครับโอเค งานก็จะทำปั๊มก็จะทำหัวฉีดก็จะทำเยอะแยะไปหมดเครื่องก็จะทำฮ่าฮ่า ครับผม